ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ก่อนเดินถอยหลัง ย้ายมาทับลัคนา เป็นเกษตราธิบดี กุมกับดาวการงาน มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประกบ ดาวคู่นักปราชญ์กุมลัคนา ดาวโชคลาภและดาวแห่งการสร้างรายได้ อยู่ในภพแห่งการสื่อสาร เล็งดาวผู้ใหญ่ ดาวมรณะอยู่ในภพการงาน ผู้ใหญ่ให้โอกาสเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องไปแก้ปัญหาหนัก งานยาก ท้าทาย รายได้สมน้ำสมเนื้อ จะแก้ปัญหาเก่ง เจรจาต่อรองสำเร็จ ได้แสดงศักยภาพ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นที่นิยมชมชอบ ผู้ใหญ่ผลักดัน พวกพ้องดี ระวังลูกน้องอาจเป็นศัตรูแฝง มีโชคลาภเล็กน้อยจากผู้ใหญ่หรือจากการเดินทางค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2568 โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักเข้ามาถามรายละเอียดค่าครูการดูดวงส่วนตัวได้นะคะที่ LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดไม่ทราบก็ดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูสองคลิปประกอบกันแล้วมันย้อนแย้ง ตรงนี้ก็คงต้องให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะที่เขียนว่ามิถุน ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ในช่วงครึ่งเดือนแรก สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการเงินทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พอดาวย้ายในช่วงวันที่ 19 กรกฎาคม เป็นการเดินถอยหลังนะคะ แล้วย้ายกลับเข้าสู่ลัคนาตนเอง เมื่อดาวเข้าไปอยู่ในลัคนาเนี่ยเรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีทำให้ยังดีอย่างต่อเนื่อง มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองดี มีเสน่ห์แล้วก็ดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาด้วยทำให้เจรจาต่อรองเก่งนะคะ ไปไหนมาไหนไป present งานอะไรหรือว่าไปเสนองานอะไรให้กับลูกค้าหรือว่าเจ้านายเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนผลักดันเป็นอย่างดี แถมดาวเจ้านายดาวผู้ใหญ่ดาวลูกค้าก็โดดเด่นด้วยเพราะว่ามีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีเหมือนกันสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งการเจริญเติบโตภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นผู้ใหญ่จะผลักดันให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาทำให้คุณได้ขยับขยายกิจการ ซึ่งคุณก็มีศักยภาพสูงด้วยเพราะมีดาวคู่นักปราชญ์อยู่กับลัคนาของคุณเลยในช่วงครึ่งเดือนแรกแถมดาวการงานก็ทับลัคนาของคุณตลอดทั้งเดือนด้วยดาวคู่นักปราชญ์คู่นี้เนี่ยยังเป็นดาวที่โดดเด่นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาดังนั้นคุณโดดเด่นมากนะคะเป็นช่วงเวลาปากพารวยนะพูดจาอะไรก็มีแต่คนรับฟังนะคะโน้มน้าวคนได้เก่งแล้วก็พูดจาน่าเชื่อถือด้วย ดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินประกบดาวประจำตัวคุณแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ทำงานสุจริตเนี่ยยังไงยังไงก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะมีดาวมรณะสถิตอยู่ในภพเรือนการงานก็ตามนั่นแปลว่างานที่คุณได้รับเนี่ยไม่ง่ายค่ะผู้ใหญ่อาจจะผลักดันให้คุณเติบโตก้าวหน้าก็จริงอยู่แต่ว่าอาจจะต้องไปรับตำแหน่งที่มันมีปัญหาหนักรออยู่หรือว่าลูกค้ารายใหญ่เข้ามาก็จริงแต่ว่าก็อาจจะมีออเดอร์หรือว่ามีรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับการงานที่มันทำให้คุณจะต้องพยายามเพิ่มมันไม่ใช่ง่ายๆแต่ว่าคุณก็มีศักยภาพสูงแล้วก็มองว่าคุณรู้สึกว่ามันท้าทายเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะทำให้คุณเนี่ยมีพลังบวกมีแรงฮึดมีกำลังกายมีกำลังใจที่จะสู้กับงานหนักซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกสนุกกับการทำงานด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่มีทัศนคติที่ดีกับการงานที่เหนื่อยที่หนักที่ยากไม่ได้รู้สึกทดท้ออะไรรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นได้เจริญเติบโตมากขึ้นทำให้การงานในช่วงเดือนนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากนะคะบางทีก็ต้องไป set up อะไรบางอย่างบางทีก็ต้องไปสังคายนาแก้ไขอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานเดิมที่มันมีอยู่แล้วนะคะเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยเขาส่งคุณไปแก้ปัญหาคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีรู้สึกสนุกกับการทำงานตรงนี้ดีมากๆใครก็ตามที่เคยขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการงานเอาไว้นะคะเดือนนี้เนี่ยดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้าไปกลุ่มดาวการงานแล้วก็ประกบดาวประจำตัวพรจะสำฤทธิ์ผลค่ะ ทางด้านดาวแห่งความสำเร็จก็โดดเด่นนะคะสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจาเล็งไปที่ดาวผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยจะเจรจาต่อรองอะไรก็สำเร็จหมดนะคะหรือถ้าเกิดว่ามันยากมากนักเราสามารถเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยเหลือในการเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยไม่ว่าจะเจรจาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทีนี้จุดเสียเนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันมีไอ้ตรงที่มันมีดาวมรณะมาอยู่ในภพการงานนั่นแปลว่าจะเจองานที่ยากแต่ว่าจุดดีมันดีกว่าเยอะมากเพราะว่าคุณมีศักยภาพสูงก็เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์คือการที่คุณได้แสดงฝีมือการที่คุณได้แก้ไขปัญหาการงานยากๆนั่นแหละมันยิ่งทำให้คุณโดดเด่นเติบโตก้าวหน้าแล้วดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตรแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมชมชอบก็คือเวลาที่คุณโดดเด่นคนรอบข้างเขาก็ไม่ได้หมั่นไส้อิจฉาอะไร เขารู้สึกชื่นชมด้วยซ้ำว่ามันเหมาะสมแล้วแหละกับความรู้ความสามารถของคุณกับการที่คุณได้เติบโตก้าวหน้าได้มีชื่อเสียงหรือว่าได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งนั้นๆยกเว้นลูกน้องต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าดาวลูกน้องเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศซึ่งแปลว่าแอบแอบแฝงแฝงแต่ดาวลูกน้องเป็นเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นลูกน้องส่วนใหญ่ก็ดีเก่งแต่อาจจะเก่งแบบคมในฝักก็คือเขาเห็นคุณเก่งเขาเห็นคุณโดดเด่นเขาก็ไม่กล้าที่จะไปแสดงความคิดเห็นอะไรยกเว้นถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเผลอๆคุณจะได้ไอเดียดีๆจากลูกน้องแต่ก็อาจจะมีลูกน้องบางคนนะคะที่เขาอาจจะแอบเป็นศัตรูแฝงแอบ discredit คุณอยู่ตามลักษณะที่ดาวลูกน้องไปหลบมุมอยู่ในภพเรือนเสียหายแต่ว่าก็มีมาตรฐานที่ดีก็ระมัดระวังแค่ลูกน้องบางคนค่ะ ส่วนผู้ใหญ่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสนับสนุนเต็มที่ถึงแม้ว่าจะให้งานยากแต่ไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะเป็นการให้งานยากเพราะเห็นถึงศักยภาพแล้วก็อยากให้คุณได้แสดงฝีมือสำหรับพวกพ้องไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดีสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีค่ะ ทางด้านโชคลาภมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะแต่อันที่จริงแล้วดาวโชคลาภไม่ได้สถิตอยู่ในภพเรือนที่มีมาตรฐานอะไรนะคะเพียงแต่ว่าก็อยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วก็เล็งกันกับดาวผู้ใหญ่ด้วยดังนั้นโอกาสที่จะมีโชคลาภเนี่ยอาจจะเป็นการที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสในการที่คุณเติบโตก้าวหน้าหรือว่าโชคลาภอาจจะมาจากผู้ใหญ่อย่างเช่นผู้ใหญ่พาไปกินฟรีพาไปเที่ยวฟรีหรือว่าโชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้เพราะภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนแห่งการเดินทางเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าการเงินเนี่ยคุณก็จะได้รับสมน้ำสมเนื้อกับความเหนื่อยยากนะกับที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงในเรื่องของการงานไปทีนี้สิ่งที่โดดเด่นก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในภพเรือนการเงินแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ตรงนั้นด้วยดังนั้นใครก็ตามที่ขอพรในเรื่องของการเงินเอาไว้ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็มีโอกาสที่พรสำฤทธิ์ผลค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่สเตรนนี่คือไพ่ของคนที่สามารถควบคุมปัญหาได้อยู่หมัดปัญหาไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าสเตรนนี่ก็คือผู้หญิงคนนี้ที่คอยควบคุมสิงโตให้เชื่องเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาง่ายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าคุณก็สามารถเอาอยู่ควบคุมจัดการได้ดีได้แสดงศักยภาพได้แสดงฝีมือไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะดังนั้นเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่คุณจะได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่หรือว่าได้ขยับขยายกิจการหรือว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเลยก็ได้แต่ว่าเนื้องานจะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ไพ่ Temperance เนี่ยนั่นแปลว่ายังทำอะไรคล้ายๆเดิมอยู่เพียงแต่ว่ามีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นหรือว่าเนื้องานเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักมันยากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่คุณมีความรู้และมีประสบการณ์มาอยู่แล้วคุณก็จะทำได้ ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้าคือเรื่องของความสมดุล ดังนั้นคุณได้งานยากแค่ไหนเงินมันก็เยอะเท่านั้นค่ะ มันสมน้ำสมเนื้อกับความเหนื่อยยาก และไพ่ใบนี้ยังบอกว่าเดือนนี้ในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเนี่ยไม่มี ถือว่าก็มีเงินเข้าเยอะนะคะ เงินออกไม่ได้มีอะไรน่าปวดหัว ก็ใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ แต่ไพ่ราชินีนี่ก็เป็นไพ่ผู้ใหญ่ แล้วก็คุณมีดาวผู้ใหญ่ ซึ่งดาวผู้ใหญ่คุณเป็นเกษตรด้วย เล็งไปที่ดาวโชคลาภดังนั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินด้วย โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภอาจจะไม่ถึงขั้นได้เงินก้อนจากการถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แต่น่าจะเป็นเรื่องของการที่ผู้ใหญ่พาคุณไปกินฟรีหรือว่าเที่ยวฟรีค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการเดินทางด้วย ดังนั้นในการเดินทางเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ หยิบยื่นนะคะ pocket money ให้ ตรงนี้มีโอกาสสูงมากค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณอย่างที่บอกไปว่าเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เล็กน้อยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะได้ step up ขึ้นสักหนึ่งขั้นนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ว่าการงานเนื้องานเนี่ยยังคล้ายๆเดิม เพียงแต่ว่าหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการปรับสมดุลได้ดี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเจอกับงานเหนื่อยงานหนักงานยาก แต่มันก็ไม่ได้ดูว่าคุณจะเครียดอะไรมากมายนะ คุณก็ปรับตัวได้ดี คือโดยปกติของชาวมิถุนก็ปรับตัวเก่งปรับตัวเร็วอยู่แล้ว ชาวธาตุลมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ไหนเนี่ยก็มักที่จะเข้ากับคนได้ง่ายด้วยไพ่ใบนี้ และไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็เป็นที่นิยมชมชอบ จะเจรจาต่อรองอะไร จะทำงานอะไรประสานงานอะไรกับใครเนี่ยก็ดูราบรื่นไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากจริง ๆ คือตัวเนื้องาน แต่กับคนรอบข้างเนี่ยไม่มีปัญหา แค่ระมัดระวังนิดเดียวตรงเรื่องของลูกน้องที่อาจจะเป็นศัตรูแฝงเท่านั้นเองค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัยแล้วก็มีนิยายในรูปแบบของอีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ